สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราที่ ยี่สิบสี่ วิชาทักษะและชีวิตดิจิทัลเพื่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ขอนำเสนอเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะหนู ป้าก็อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกแบบพวกหนูบ้าง ช่วยๆกันปิดไฟปิดพัดลม
วันหนึ่งเราสร้างขยะกี่ชิ้นคะ
ประมาณ ยี่สิบชิ้นค่ะ
วันหนึ่งเราสร้างขยะกี่ชิ้นคะ
ประมาณสามสิบชิ้นครับ
ค่ะ
ครับผม
วันหนึ่งเราสร้างขยะกี่ชิ้นคะ
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชิ้นค่ะ
วันหนึ่งเราสร้างขยะกี่ชิ้นคะ
ประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ วันหนึ่งเราสร้างขยะกี่ชิ้นคะ
ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ชิ้นครับ ขยะมีผลกระทบต่อเราอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นขยะเปียกก็จะส่งกลิ่นเหม็นทำให้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปนะครับ
เวลาที่เราเห็นสิ่งที่ไม่เป็นที่ก็จะดูไม่สะอาดตาค่ะ
ครับผมครับ
การทิ้งขยะไม่ถูกที่ มีโทษทางกฎหมายสูงสุดจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถังขยะสีเขียว รองรับขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำขยะมาทำปุ๋ยหมักได้ เช่น ผัก ผลไม้ เศษอาหาร ใบไม้ เป็นต้น ถังขยะสีแดง รองรับขยะที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง ภาชนะบรรจุภัณฑ์อันตรายต่างๆ ถังขยะสีน้ำเงิน รองรับขยะทั่วไปหรือขยะมูลฝอยทั่วไป เช่น พลาสติก ซองบะหมี่ ถุงพลาสติก กล่องโฟม ถังขยะสีเหลือง รองรับขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ขยะมูลฝอยที่ยังใช้งานได้ เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก สิ่งที่เราสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ เช่น พลังงานทดแทน พลังที่ใช้แทนพลังงานจากน้ำมันและเชื้อเพลิงที่กำลังจะหมดไปในอนาคต เช่น ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานชีวมวล ลดการใช้พลาสติก หลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกเมื่อซื้อของน้อยชิ้น และใช้ภาชนะที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ เช่น ตะกร้า ปิ่นโต ถุงผ้า การปลูกต้นไม้นอกจากจะช่วยดักจับฝุ่นแล้ว ยังช่วยดูดสารพิษที่ออกมาจากสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน เช่น พลูด่าง ลิ้นมังกร วาสนา เป็นต้น ใช้นวัตกรรมสีเขียว ลดการใช้พลังงานในระหว่างการบริโภคสินค้า โดยการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ การรีไซเคิลและลดขยะ ด้วยการลดการใช้ การนำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ เป็นแนวคิด สาม อาร์ โดยการเริ่มใช้ขยะให้น้อยลง ลดการใช้วัสดุที่ก่อให้เกิดขยะเพื่อลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้น ลดการใช้พลังงาน ถือเป็นสิ่งที่มีค่าและมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำ พลังงานน้ำมัน และพลังงานไฟฟ้า